นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับนักศึกษานะครับมีทีวีมาอยู่เครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทีวี ยี่ห้อไดตานะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ไม่รู้บอร์ดเป็นของจีนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมาดูนะครับอาการเสียงตัวนี้ ไดตานี้นะฮะ การเสียงของตัวนี้ก็คือนะครับมันมีภาพ มีภาพมีแสงหน้าจอแต่ นะครับ คือภาพมันเพี้ยนเพี้ยนอะภาพมัน สีมันเพี้ยนนะครับ อันนี้นะฮะ <coughs> ด้านหลังนะครับ อ่านี่ก็จะมีรูนะฮะรูสายสัญญาณนะ AV แล้วก็นั่นอีกด้านหนึ่ง อ่า AV in AV out อ่าสอง AV อ่าแล้วนั้นอีกด้านหนึ่ง นะครับตอนนี้เราก็จะมาดูนะครับ อ่านี่ก็เปื่อยหมดแล้วเนี่ย อ่า ไดสตาร์ยี่สิบเอ็ดนิ้วมาดูอาการของมัน อ่าเราจะเปิดนะครับเสียบปลั๊กแล้วเราจะเปิดหน้าจอดูนะครับ เปิดหน้าจอนี้ปุ๊บ ไฟมันเข้าปกติ แต่สีมันเพี้ยน อ่านี่นะครับอ่าสีเนี่ยนะครับ อ่ามันเพี้ยนอย่างนี้เนี่ยนะอ่า นี่นะฮะ อ่าสีมันเพี้ยนเนี่ย อ่านี่สโนนะครับอ่าเราจะลองดูสัญญาณ อ่า AV ป้อนเข้ามานะฮะ อ่ะตอนนี้เราก็จะมาป้อนสัญญาณ AV อ่า AV อ่าเราก็จะมาเสียบนะครับอ่า AV นี่ใช้จากดาวเทียมนะครับเสียบด้านข้างนี่ ด้านข้างก่อนเนาะ อ่า ภาพเสียง อ่าตรงนี้นะครับเรามาเสียบสัญญาณแล้วนะครับนะด้านข้างนี้นะฮะ อ่าเรามากดปุ่มนะครับอ่ากดปุ่มเลือก อ่าเลือกสัญญาณ อ่ามีภาพโอ้ภาพ เบอร์เบอร์ด้วยเนี่ย อ่านี่นะฮะดูภาพนะครับ อ่าเสียงก็ อะไรเนี่ยเสียงก็ เออมันไม่ไม่ไม่มาด้วย ภาพเบอร์นี่นะครับเนี่ยสีมันเพี้ยนด้วย อ่า อ่า นี่นะฮะ อ่า เปลี่ยนสัญญาณดีกว่า AV หนึ่ง นะครับเปลี่ยนสัญญาณดีกว่านะฮะเป็น AV หนึ่ง นี้ อ่า อ่าก็คือ เสียงไม่มีด้วยนะครับนะ อาจจะเป็นนะฮะอาจจะเป็นนะ เสียงไม่มีอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับนะตัวนี้นะเข้าเสียบออกบ่อยนะจะทำให้แล้ว อ่าตัวนี้นะครับรูสัญญาณเนี่ยมันอาจจะหลุดหลวมอ่าเรามาดูตัวนี้ดีกว่านะครับ ใช้ AV นี้อ่ามาปรับดู นะครับเรามาปรับดู อ่าปรับดู AV อ่าอ่าแสดงว่านะครับตัวนี้อ่าเพี้ยนอยู่นะฮะก็แสดงว่า เพี้ยนเพี้ยนอยู่เนี่ย อ่าเพี้ยนเพี้ยนอยู่นะครับนะขอบเนี่ยเพี้ยนเพี้ยนอยู่ นะ
คุณผู้ชมคะเริ่มต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ก็แสดงว่านะตัวนี้
ด้วยการมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะไทย
นะ AV อ่ะช่องเอวีตรงนี้
พี บี เอส ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนั้นร่วมเดินวิ่งมินิมาราธอนแสงจากพ่อสู่ความยั่งยืน
อ่าอาจจะหลวมด้วยนะครับนะเพราะไม่มีเสียง อ่าเสียงมันไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวแกะดูตัวนี้ด้วยนะครับ
เพื่อแสดงพลังความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่
เอวี ตรงนี้
เก้า
นะ เอวี
มาเป็นพลังพัฒนาประเทศสู่ความยั่งยืนนะคะ
หนึ่งใช้ได้ อ่านี่
ในวันที่ยี่สิบ
อ่าเรามาดูอาการของมันนี่นะ
กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะณสถานีโทรทัศน์ไทย
นะครับ
พี บี เอส นะคะ
อันนี้เราต้องเช็คดูนะครับนะอาจจะเป็นนะฮะดีก็ซิ่งก็ได้
โดยรับสมัครนักเดินวิ่งระยะทาง ห้าและสิบกิโลเมตรค่ะค่าสมัคร
หรืออาจจะเป็นเจ้าของเขาเอาลำโพงนะครับแม่เหล็กลำโพงไปวางใกล้ๆนะลำโพงไปวางใกล้ๆแล้วก็อาจจะ
สี่ร้อยบาทนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สมัครมาได้ที่ เว็บไซต์ไทย พี บี เอสดอทโออาร์ ดอท ที เอช สแลช มินิมาราธอนนะคะก็สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
อาจจะโดนแม่เหล็กลำโพง นะตรงนี้นะครับมันมีเครื่องล้างอยู่นะครับนะเครื่องล้างหน้าจออยู่นะฮะ
สิบเก้ากุมภาพันธ์ค่ะโดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็จะมอบให้กับมูลนิธิพระดาบสเพื่อสืบสานปณิธานของในหลวงรัชกาลที่
เดี๋ยวต้องแกะดูก่อนนะครับนี่คือสีเพี้ยนอย่างนี้เนี่ย นะครับสีเพี้ยนอย่างนี้
เก้า ค่ะ ทั้งหมดคือข่าวเที่ยงวันนี้นะคะ
นะเดี๋ยวต้องแกะดูดีก็ซิ่ง
ทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะนะครับตอนนี้เราก็ได้แกะมาแล้วครับแกะ แผงวงจรออกมาแล้วนะครับ อ่าสรุปแล้วก็คือบอร์ดนะฮะบอร์ดของจีนนั่นเอง อ่านี่ฮะบอร์ดของจีนนะเอกลักษณ์ของมันก็คือจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย อาจจะใกล้เคียงกัน อ่า บอร์ดทั่วไปนะครับอ่าบอร์ดที่พบบ่อยนะฮะ อ่าของจีนนะตอนนี้เรามาดูนะครับนะ บล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยที่ผมเคยอธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับนะนี่ นะฟิวนะครับนะชุด low pass high pass ที สี่ร้อยนะหม้อแปลง switching อันนี้จะใช้นะฮะส่วนมากบอร์ดของจีนจะใช้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับนะทรานซิสเตอร์ switching ใช้ทรานซิสเตอร์เป็นตัว switching นะครับออกแบบง่ายๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอะไรฮะ อ่าก็คือ ไดโอดนะครับอ่าก็แปลงไฟ เอ ซี ไปเป็นแล้วฮะ เอ ซี ไปเป็น ดี ซี ผ่านหม้อแปลง switching นะครับ เอ ซี ดี ซี เป็น เอ ซี เอ ซี กลับไปเป็นแล้ว ดี ซี ทีนึง อันนี้ก็ออกไปเลี้ยงวงจรต่างๆภาคต่างๆอ่า ไอ ซี เวอร์ ดูนี้นะครับ ไอ ซี เวอร์ อ่าทาน ทรานซิสเตอร์ของ output นะครับตัวนี้นะฮะ ไอ ซี ควบคุมตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็น memory อ่า tuner ตัวนี้อ่าเสียงกันนี่เลย อ่าบล็อกการทำงานแล้วอ่า อ่าง่ายๆนะครับบล็อกการทำงานของมันก็อธิบายไปแล้วนะครับนะ เสียงอันนี้ อ่ อาร์ จี บี นะครับใช้ทรานซิสเตอร์เป็นตัวสวิตช์ เป็นตัวขับสัญญาณสีแดงเขียวน้ำเงินนะครับนะใช้ทรานซิสเตอร์ บอร์ดนี้ก็คือเหมือนทั่วๆไปนะครับนะ นี่ <coughs> อ่ะ นี่เราก็จะมาดู นะครับเราก็มาดูนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดลองดูนะครับ
กาแฟไปไม่ไกล
อ่านะครับตอนนี้นะฮะอ่าที่ว่า
ก็ถึงบริเวณจัดงาน Coffee Camp
เราใส่นะครับใส่
ท่ามกลางธรรมชาติและต้นกาแฟ
ใส่สัญญาณนะครับใส่สัญญาณตรงไอ้นี้ AV ตรงส่วนนี้นะครับเนี่ย
ปลูกกาแฟ
แกะมาแล้วนะครับนะก็สรุปแล้วมัน
มีรายได้ ที่มั่นคง
มันหลวมนะครับมันหลวมที่จะเสียงมันไม่มานะครับแสดงว่าตรงนี้มันหลวม อ่านี่ครูก็ได้บัตรจีไว้แล้วนะครับเนี่ย
เป็นสินค้า
อ่า
นอกจากบรรยากาศที่เป็นกันเอง
อ่าบัตรจีไว้แล้วนะครับเนี่ย
ในงานยังมีร้านกาแฟเจ้าดังให้ดริปกาแฟกันสดๆให้ผู้ร่วมงานได้ลองชิม
นะ มันหลวมอย่างที่บอกอะนะ อ่าไม่เมื่อตอนแรกที่ครั้งแรกเราก็ใช้ตรงนี้นะครับที่มันมีเสียงนะฮะใช้สองรูนี้นี่นะครูได้บัตรจีตัวนี้แล้ว อ่ามันจะมีภาพมีเสียงมาแล้วนะครับอ่าเมื่อกี้มันไม่มีเสียงใช่ไหมครับก็แสดงว่าคือบัตรจีมันหลวมนะไม่ใช่ไปบ่อยๆหลวมแต่สียังไม่ได้ทำนะครับอ่าสีเนี่ยยังไม่ได้ทำตอนนี้ มีเสียงมาแล้ว แต่สีที่มันเพี้ยนๆอยู่ยังไม่ได้ทำ อ่าต้องไปเช็คตรงอื่นต่ออีก อ่าตอนนี้นะ อ่าเราก็จะมาดูนะครับ
ในช่วงบ่าย
อ่าเดี๋ยวจะลองดูนะฮะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ degaussing ตัวนี้
ยังมีกิจกรรมล้อมวงคุย แนวทางการเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้จากการแปรรูปกาแฟอินทรีย์ยกระดับสังคม
อ่า เปลี่ยนหายหรือเปล่าไม่รู้อ่าเราจะเปลี่ยน degaussing ตัวนี้ดู
หนึ่งจุดศูนย์ โดยผู้ร่วมแสดงความเห็น
อ่าบอร์ดยังใหม่อยู่เลยนะครับมาดูจอเนี่ย
มีทั้ง
อ่าจอใหม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้อาจจะเป็นแล้วฮะซื้อจอมาเหมือนเดิมเนี่ยอ่าซื้อจอมา เป็นคราบอย่างนี้เนี่ย นะของจีนนะเขาทำได้ทุกอย่างแหละของจีนนะครับ อ่าก็ซื้ออย่างที่บอกอะซื้ออ่าซื้อจอคอมมาซื้ออะไรฮะ อ่าทีวีเก่าๆมาเงี้ยนะมาล้างสนามเหล็กหน้าจอใหม่ อ่าล้างสนามแม่เหล็กแล้วก็อะไรครับอ่าล้างสนามแม่เหล็กหน้าจอแล้วก็ มาทำเป็นบอร์ดขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ย
นฤมลทักษะอุดม
อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัทฮิลคอร์ปจำกัด
อ่าเรามาเปลี่ยน
ที่ดำเนินกิจการด้านกาแฟแบบครบวงจร
ดู อ่าตอนนี้เราก็มาดูนะครับนะดูใต้ปินของมัน อ่าปินยังใหม่อยู่เลยเนี่ย นะ มาดูนะครับ อ่าเนี่ยใต้ปินของมันนะครับนี่เรามาดูนะครับ อ่า degaussing ตัวนี้นะครับ อ่า degaussing ตัวนี้อ่าเรามาดูนะฮะอ่า อ่า ตัวนี้นะฮะเมื่อกี้แกะๆดูแล้วนะลองโยกๆดูแล้วนะครับนะ degaussing คืออยู่ส่วนนี้ นี่นะครับ อ่าซูมมาใกล้ๆสิ นี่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 ขานี่เนี่ย เนี่ย อ่าอ่านะ อ่า นะเหมือนอะไรครับนะ เหมือนหลวมเนี่ยนะครับ degaussing เหมือนหลวมนะครับ ขามันหลวมเนี่ย นะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวจะลองบัดกรีดูนะครับนะ บัดกรีดูนะครับ เดี๋ยวจะลองบัตรจีดูนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเหมือนแหละฮะหลวมๆเนี่ย ขามันหลวมอยู่ ดูนะ เนี่ย มันไม่แตะนะฮะ เนี่ยจะเห็นชัดเลยเนี่ย อ่านี่ก็คือนะฮะ อาจจะเป็นตัวนี้หลวมก็ได้นะครับนะถ้ามันไม่ดียังไงก็เปลี่ยนใหม่เลย อ่าต้องลองบัตรจีดูก่อนนะครับนะเผื่อใช้ได้ อ่าเดี๋ยวบัตรจี อ่านะครับเราได้บัตรจีแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่หายนะครับนะ ยังไม่หายนะฮะ
ชุมชน
ยังไม่หายนะครับแต่มีสียังเพี้ยนๆอยู่เดี๋ยวเอาบัตร
โดยเฉพาะการจัดการไฟป่ามีประสิทธิภาพขึ้นด้วย
เปลี่ยนเลยดีกว่านะครับลองเปลี่ยนแบบ degaussing ดู
ใต้หมู่เบียมเท่านั้นนะครับสองฝั่งห้วยน้ำเนี่ยครับ
บัตรจี เปลี่ยนเลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ดูนะฮะ
แต่ข้างบน หน่อยเดียวมันจะเป็นป่าใหญ่หน่อยเดียวทีนี้
degaussing นะบางทีมีสองขามั่งสามขามั่งนะครับนะอันนี้เราเรียกว่าอ่าอันนี้เป็นขาจำกันเฉยๆ อ่าเป็นสายจำเฉยๆนะครับนะมีแค่สองขา นี่นะฮะนะเดี๋ยวนี้แค่สองขาแต่บางตัวมันมีสามนะครับนะนี้เขาไม่เป็นไรอ่าเรามาดูนะครับตัวเก่าเนี่ยนะครับตัวเก่าของมันนี่ อ่าสองขานี่ อ่าตัวนี้คือเราละเราก็แกะจากบอร์ดอื่นมานะครับอันนี้ตัวที่จะใส่ อ่าตัวเก่าคือตัวนี้นะครับอันนี้มีสองขานะครับตอนนี้นะเราดูเขย่าดูสิ อ่ามันมีเสียงอยู่นะครับตอนนี้นะ อ่ามีเสียงอยู่นะครับเนี่ย อ่าเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับนะมีเสียงคือจริงๆแล้วมันต้องนะฮะแน่นสนิทนะครับมันจะไม่มีเสียง อ่าแกะ นะมันมีเสียงไม่ได้นะครับเนี่ยมีเสียงเนี่ย อ่าเปลี่ยนเลยตัวนี้นะครับมันจะไม่มีเสียงนะครับตัวนี้ อ่ะทีนี้นะครับนะเราเปลี่ยนเลยดีกว่านะ อ่ะนะครับตอนนี้นะครับนักศึกษานะฮะนะฮะ เปลี่ยน degaussing ตัวใหม่ไปแล้วนะ <laughs> ก็คือไม่ตัวใหม่แล้วแกะเก่าแกะออกมานะครับแกะออกจากบอร์ดอื่นมานะครับ อ่าเปลี่ยนไปแล้วอ่านี่ก็จะเป็นตัวเก่าของมัน อ่านี่นะครับอ่าตัวเก่าของมันนะฮะ อ่า มันมีเสียงเนี่ย อ่าจริงๆก็ไม่ต้องไปมีเสียงนะครับเนี่ยเนี่ยนะฮะ อ่า เนี่ยเขย่าแล้วมีเสียงเนี่ยนะครับอันนี้ทำเขย่านี่มีเสียงนะก็เปลี่ยนเลยนะครับ อ่า อ่าเนี่ยเขย่าแล้วมีเสียงนะครับก็คือนะฮะอ่าข้างในเนี่ยกูเคยคลิปที่ผ่านมากูเคย กูเคยทำไปแล้วนะครับนะกูเคยซ่อมไปแล้วนะครับไอ้ตัวนี้นะฮะเคยแกะเอ้ยเคยให้นักศึกษาแกะออกมาดูแล้วนะครับตอนนี้ไปดูคลิปเก่าๆก็แล้วกัน อ่าตอนนี้เราก็ไปดูหน้าจอดูที่อ่าใส่เข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บนะหน้าจอที่มันนะสีมานะครับ สีมันเพี้ยนเนี่ยมันเลอะแถวๆนี้นะครับนะเลอะแถวนี้เนี่ย มันหายไหม นะอ่าเรามาเปิดดูนะฮะอ่าเปิดปุ๊บ อ่า
นี้
นี่นะครับอ้าวนี่หายเลยนะครับเห็นไหมเนี่ย สีปกติละ อ่านี่นะครับเห็นไหมขอบขอบที่มันเพี้ยนๆอยู่เนี่ย นะ นะ หายไปหายแล้วนะครับนะใช้ได้นะครับก็แสดงว่านะครับ อ่า degaussing ตัวนี้มันเสีย
สินค้าจากเมื่อวาน
อ่า degaussing ตัวนี้เสียนะครับนะมันจะมีสองขาสามขานะครับนะถ้าสามขาก็ต้องใช้สามขานะครับ
จัดวางบนตะกร้า บ้างก็ถูกแขวนห้อยไว้ข้างตะกร้า
จะใช้แทนกันไม่ได้นะฮะ
ท้ายรถจักรยานคู่ใจของเจ้าของรถ
มีสามขาใช้สองขาไม่ได้ นะต้องใช้สามขานะ อ่าตัวนี้
ปั่นบ้าง
degaussing เสีย
จูงบ้าง จากซอยเล็กซอยใหญ่
อ่ะตอนนี้เราก็มาดูอีกนะครับนะตรงนี้นะเราจะมองเห็นไม่ค่อยชัดละเรามาดูที่เป็นภาพนะครับ
จากหน้าบ้านสู่ร้านค้า
อ่าปรับมันเป็นหาที่เป็น snow
ทุกซอกซอย
ภาพหน้าจอที่เป็น snow นี่นะครับเห็นไหม ขอบเนี่ยที่เป็นเพี้ยนๆอ่ะหายแล้วนะครับใช้ได้แล้วนะ อ่า นะนะครับสรุปแล้วก็คือตัวนี้ก็คือละนะดี degaussing นะครับ degaussing มันเสียอยู่นะครับแต่ถ้ามันเป็นหนักๆนะครับนะหน้าจอเป็นหนักๆเลยนะครับนะมันต้องมีเครื่องล้างอยู่นะครับล้างสนามแม่เหล็กหน้าจอนะ อันนี้กด AV สรุปแล้วเครื่องนี้ก็มีสองอาการอาการเสียงมันก็คือสองอาการคือหนึ่งก็คือละสีมันเพี้ยน สีมันเพี้ยนเพี้ยน สีมันเพี้ยนก็คือ นะสีมันเพี้ยนนะด้านบนนะขอบขอบนะครับสีก็สิ่งเสียและอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับนะ อ่า ปุ่มไอ รูเสียบนะครับหรือส่วน AV นะครับนะใช้ไปนานๆนะถอดเข้าถอดออกบ่อยๆปุ๊บนะทำให้ตะกั่วมันร่อนในนี้นะครับนะนี่บัตรจีไปแล้วนะครับนะตะกั่วมันร่อน นะทำให้เสียงมาบ้างไม่มาบ้างนะแล้วก็ภาพมันเมื่อกี้เรา นะรู้สึกภาพมันจะเบลอด้วยนะครับก่อนที่เราจะซ่อมนะฮะก่อนที่เราจะบัตรจีตัวนี้นะภาพมันจะเบลอด้วยนะ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะเครื่องนี้ก็คงเสร็จแล้วล่ะนะครับนะพอดีเครื่องมันยังใหม่อยู่นะครับ ไอ ซี เวอร์อะไรก็ยังไม่ค่อยร่อนเท่าไหร่